พามากินบักม่วงหน่อยค่ะ นี่ค่ะ หอมมาก เก็บมาสดๆเลย กับน้ำจิ้มปลาร้า เป็นตอนเลยจ้ะ แซ่บนัวอุ้ยหอมโอ้ยชื่นใจ ฝานบักม่วงก่อน ปอกเปลือกก่อน ปกติห้าสิบปอกเปลือกก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าน้องหลากินปอกเปลือกเพราะว่ามันกินง่ายนะ ถ้าไม่ปอกมันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่ง มันก็จะหอม เนี่ยขนาดปอกขนาดนี้กลิ่นยังหอมเลยค่ะ กินแบบสดเลย ว้า เม็ดมันออกนะ โอ้ย ขอโทษนะคะ อยู่ไปก่อน อืม ฟินมาก มันไม่รู้มะม่วงน้อยกับมะม่วงเบาเหมือนกันไหม ในภาษาบ้านเราเขาเอิ่นบักม่วงน้อยนะ เนี่ยค่ะ มันจะเกิด มันจะผลออกก่อนมะม่วงโดยปกติ ซึ่งมีผลออกก่อน แล้วมันจะมีรสชาติกรอบอร่อยและหอม เนี่ย มันจะหอม มันจะมีกลิ่นหอมมาก กินกับแจ่วเข้ากันดีค่ะ แจ่วปลาร้าทำเอง อืม มากเออต้องปอกเปลือก ถ้าปอกเปลือกเคี้ยวไปได้ค่ะ มันติดแขวนะ แต่คนหลายคนก็บ่ปอกก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเด้อมะม่วงน้อย สุดแสนจะอร่อย ใครกินแล้วก็จะติดใจ ต้นอยู่สูงแห้งค่ะ อยู่น้ำบานเลยค่ะ สิเก็บอย่างได้เพราะว่ามันสูง ต้องใส่ไม้สอยค่ะ เพราะว่ามันเป็นต้นเก่าแก่ มันก็สิเก็บยาก เราต้องรีบกินก่อน ถ้ากินแบบช่วงที่มันแบบห่ามแล้วเนาะ มันก็อร่อยอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็จะหมดความอยาก แต่ถ้าเรากินตอนนี้ มันจะมีความอยาก เพราะว่าเราได้กินก่อนเพื่อน ความแซ่บก็สิมาก่อนค่ะ ปอกเปลือก พิกัดเดอร์ไพซิมากิน มาได้เลย อุ๊ย ปอกไปหอมไปมากเลย เฉาะเลย อ่า เป็นสุดๆ นี่ กินน้ำตาลนี่แหละ ความแซ่บ ความนัว แจ่วแซ่บๆเนาะ อืม แซ่บ หอมแห้ง หนักมองหน่อยที่หอมที่สุดเลยช่วงนี้บักม่วงดกหลายค่ะ อยู่ที่เฮาว่าเฮาสิมักกินแบบใด เฮามักกินแบบนี้ กินได้ตลอดเลย หายากเลยเด้ต้นบักม่วงน้อยนี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นต้นสมัยแต่ก่อนเนาะที่มันเป็นแบบดึกดำบรรพ์น่ะ แต่ก่อนมันจะมีแต่มะม่วงน้อยแบบนี้ มันจะไม่มีพวกน้ำดอกไม้ มันจะไม่มีเขียวเสวย มีก็มีน้อยอะค่ะ แต่แต่ก่อนคือเขานิยมแบบนี้ค่ะ พอมันสุก มันสุกมากๆ เราก็เอาไปกวนทำบักม่วงกวนค่ะ พอมันขึ้นแบบเนี้ย เนี่ย มันกำลังออกผลนะ แล้วก็เอามากินกับแจ่ว ซึ่งเดี๋ยวนี้หากินยากมาก ถ้าใครไม่มีต้นเก่าต้นแก่คือไม่ได้กินแล้วค่ะ ยากโชคดีที่มีต้นยังเหลือต้นหนึ่งใหญ่มาก บานยาค่ะ อ่าอืมอืมอืมเดี๋ยวมาเดินมากินน้ำกันค่ะ แซ่บๆคือหมดหรอกมากินน้ำกันนะคะ